ก็คือชิลลี่ยังจัดของไม่เสร็จ เพราะว่า detail มันเยอะมากจริง ๆ
ไม่ค่ะก็พอรอ
ตอนแรกคิดว่าถ้าวันนี้เขาจัดเสร็จอะจะได้แบบเปิดวาร์ปสักนิดนึงในโซนแบบว่าเครื่องสำอาง เครื่องสำใจ แต่ไม่เสร็จสรุปคนที่เสร็จคือหนูลินนะคะ หนูลินจัดเสร็จไหมเนี่ย
เสร็จแล้ว
นี่คือเสร็จแล้วไม่ตกหล่นไม่ลืมเพื่อนคนไหนสักตัวหนึ่งเลยเหรอคะ
มา
ตะกี้แอบเห็นนั่งเปิดดูอเมซอนจุดลิตจะบอกไม่ใช่เหรอว่ามามีถ้ามีใครจะส่งให้ของขวัญวันเกิดหนูให้บอกว่าไงนะคะ บอกว่าอะไรนะคะ หนูกำลังเล็งเนี่ย Squishmallow
มามี
อเมซอนเหรอ ที่อื่นไม่มีก็คือในประเทศไทยช่วยนำเข้าเอามาหน่อยนะคะ คนที่มาเปิดโลกหนูก็คือซานต้าใช่ไหมล่ะซานต้าผู้ใจดีใช่ไหมล่ะซานตี้คนสวยใช่ไหมที่ให้มาตอนคริสต์มาสเนี้ย
พี่อายาให้
พี่อาย่าเอาเครดิตไปเต็มๆเลย ฉันฝากเธอซื้อ ฉันเป็นคนซื้อไม่ใช่เหรอสรุปหนูบอกว่าพี่อาย่าให้เหรอคะ ไม่ใช่คุณแม่เหรอคะ อย่างนั้นเรามาเปิดคอลเลกชันกันนะ
อันนี้ อันนี้คือหนูจะเป็น rainbow
อันนี้เป็น rainbow เหรอคะ เรียงยังไงคะ
Red, orange, yellow, green, pink, and then white, and then blue, and then
โอ้ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นน้องชินามอนโรกับน้องปอมปอมปุลิน ก็คือเป็นน้องที่หนู love ที่สุด
แล้วก็ที่หนู love ที่สุดอ่ะ มันก็จะอยู่ตรงนี้หนึ่งอันสอง
อันไหน love ที่สุดสองอันที่ love ที่สุดอันนี้คือที่
ที่ใน
love ที่สุดตอนนี้
แต่อันนี้
อยู่อยู่ตรงนี้ไหนขอดูหน้าสองตัวที่ love ที่สุดตอนนี้หน่อย นี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อ ก็คือเจ้า
แล้วก็อันนี้ด้วย
ซาริโอ Squishmallow นี่เอง
อันนี้ด้วยเงินหนู
อันนี้คือธนาคารของหนูตู้เก็บเงินของหนู
แล้วก็อันนี้
อันนี้คือที่หนู love ที่สุดตอนนี้ ไหนรีวิวหน่อยค่ะว่า love สุดเพราะอะไร
อันนี้มาจากแซนตี้
ซันตี้คนสวยใช่ไหมคะ และตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็มา
ซันตี้เห็นไหมซันตี้เพิ่งได้ของขวัญมาจากตอนคริสต์มาส
ไม่ใช่อันนี้มาจากซานต้า
อ๋อหนึ่งตัวซันต้าหนึ่งตัวซันตี้ แล้วอยู่ดีๆก็พี่เป็นพี่อาญาด้วยเหรอคะ เออพี่อาญาก็คือเป็น personal shopper ของแม่จนตอนนี้ได้เครดิตไปหมดแล้ว ทุกอย่างที่แม่ซื้อให้ลูกก็คือกลายเป็นอาญาซื้อให้ลูกค่ะ ล็อกนี้คืออะไรบ้างคะ
ตุ๊กตาเล็กที่มีสีเหลืองกับสีฟ้ากับสีขาว
สอง character ที่หนูโปรดก็คือ ปอมปอมปูลินใช่ไหมคะ กับชินนามอนโล
แต่ปอมปอมปูลินอีกอันหนึ่งมันใส่
มามีเพิ่งให้เลยตัวใหม่ล่าสุดที่มามีให้เลย
โซนนี้ก็เป็นสีชมพูโซนนี้ก็คือ Squishmallow สามอันที่ดูเหมือน
ที่ดูเหมือนกันที่มันขนขนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่อหมอนของหนู
อันไหนที่หนูคีบได้บ้าง
เป็ด
เป็ดตัวนี้ไหนขอดูหน่อยขอดูน้องเป็ดหน่อย โอ้ยตัวนี้รักไหมคะ รักและภูมิใจมากเนาะช่วงนั้นหนูนอนกอดตลอดเลยเพราะว่าหนูคีบเขามาได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพราะว่าเขาน่ารัก
เอาเพราะเขาน่ารักแล้วตัวไหนที่คีบได้ที่เจแปนมีไหม
ไม่มี
เจแปนไม่มีคีบได้เลยเหรอ
คลิปได้แล้วให้ไม่ได้
อ๋อคีบได้แล้วให้เพื่อนไปแล้วให้ให้น้องมินาไปแล้ว
แล้วก็อันนี้ก็คีบที่กรุงเทพ อันนี้ก็คีบที่กรุงเทพ อันนี้ก็คีบที่กรุงเทพ อันนี้ก็คีบได้
พี่หนูโดนหนูโดน
อันนี้ก็คีบได้
หนูโดนบาดอะ
อันนี้ก็คีบได้จากซาริโอฟัวแล้ว
เออน่าจะอยู่ในรถ
อ๋อแสดงว่าโซนนี้ส่วนใหญ่นี่คีบได้ทั้งนั้นเลยเนี่ยโซน rainbow
แล้วก็อันนี้ก็คีบได้ด้วย
ตัวนี้มาจากไหนตัวนี้น่ารักมาก
Build the Bear Workshop ปี
อันนี้มาจาก Build-A-Bear ที่ไหนนะ
แต่หนูอยากกลับไปเพราะว่ามีซาริโอแล้ว
อ๋อตอนนี้มี Build-A-Bear เป็น Sanrio แล้วแล้วมามีอยากรู้ว่าชิลินมีตุ๊กตาเยอะขนาดเนี้ยชอบตัวไหนมากที่สุดหืมตอนนี้ชอบตัวไหนมากที่สุด
ตัวนี้
ชอบตัวนี้ที่สุดตอนนี้คือตัวนี้ที่นอนกอดทุกคืนแล้วคืนนี้จะนอนกอดตัวนี้ไหมคะแล้ว
เมื่อวันนี้ไม่นอน
แล้ววันนี้จะนอนกอดตัวไหน
ไม่นอนก่อน
วันนี้วันแรกก็อยากให้เขาอยู่ในตู้ใช่ไหมวันแรกที่เขาได้ขึ้นตู้ของเขาตัวไหนแพงที่สุด
ตัวใหญ่ที่สุด
ตัวนี้เหรอแต่อย่างนี้ก็แพงนะเนี่ยเจ้านกฮูกเนี่ย
อ๋อไม่ใช่อันนี้แพงที่สุด
อันนี้แพงที่สุดอันนี้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม อันไหนคือตัวที่หายากที่สุดหนูรู้ไหมของหายากคือตัวไหน
หนูรู้แป๊บนึง แป๊บนึง
ตัวที่หายากที่สุดไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ใน ในนั้นเหรอก็คือ
ไม่ขาย Amazon เลย
คือตัวนี้เหรอไหนคือตัวนี้เหรอคะที่บอกว่าหายากที่สุดเพราะว่าหนูยังหามันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
หนูก็เลยรู้สึกว่ามันหายาก
แต่เนหาเจอแล้ว เนหาเจอให้แล้ว
โอ้
ถ้าเขาซื้อให้หนูแล้วมามีก็ต้องจ่ายดอลลาร์
อ่าฮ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 ่า
Because you owe me for dance. It's war.
มามีสัญญาว่ามามีจะซื้อของให้ให้รางวัลหนึ่งชิ้นใช่ไหมมามีก็ต้องโดนตัวนั้นใช่ไหมโอเคแล้วหนูจำได้ไหมว่าตัวไหนที่ใครให้มาแล้วแบบหนูชอบอะไรเงี้ยของขวัญวันเกิด
ซานต้า
ที่ได้มา
แซนตี้
ตอนนี้คืออินตัวนี้คือชี้ตัวนี้ประมาณแบบห้ารอบแล้วนะแล้วมีตัวไหนที่ได้มาจากเป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนให้มาหรือใครให้มา
อันนี้เรา ไม่ เพราะว่าเพราะว่าไม่มีใครซื้อให้หนูเลยหนูซื้อเอง
มีตัวไหนที่พี่ตาพี่โน่พี่ลี่ให้ไหมคะคะ
ชิลลี่ให้
ชิลลี่ให้อันไหน
แต่หนูต้องจ่าย
อ้าว
แต่หนูก็ต้องจ่าย
ชิลลี่ให้แล้วหนูต้องจ่ายเงินหมายความว่า
หนูซื้อจากเขา
หนูซื้อต่อชิลลี่จะขายตุ๊กตาต่อน้องเหรอ
ใช่
ขายต่อน้องแล้วยูได้มาฟรีเหรอยูได้มาฟรีแล้วยูขายต่อน้องเหรอ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ฟรีเขาจ่ายเอง
หนูซื้อมาเหรอตัวเนี้ย
เขาซื้อม
ไหน
เนี่ยได้มาจากไหน
า
ใช่ หนูซื้อมาจากอเมริกา
เขา
อ๋อแล้วหนูมาขายต่อน้อง
ใช่ เพราะตอนนั้นน้องไม่ซื้อ
แล้วหนูขายเท่าไหร่
หนูไม่ได้ขายไอ้นี่ให้อยู่เลย
forty dollar
ถ้าไงแต่ไอ้
ในรถ
ในรถด้วยจำได้ด้วยนะว่าจ่ายตังค์กันในรถก็คือเขาซื้อต่อเขาจำได้ว่าเขาจ่ายเงินน้องเขาจ่ายเงินพี่ไปแล้ว
ก็ใช่ไงหนูเป็นคนซื้อไง
แล้วก็อันนี้ชิต้า
น้องจำได้ว่าน้องจ่ายเงินอันนี้พี่ต้าซื้อให้เออใช่มันมีก็จำได้
อยู่ไหนอ่ะ
แบรนด์อะไร
อันไหนเริ่มหาไม่เจอแล้วนะเริ่มงงแล้วนะว่าตัวเองเก็บไว้ที่ไหน
ไม่
อ๋อ
อ๋อนี่
ตัวไหน
ไอชิโน่ซื้อ
อ๋อ อันนี้พี่ชิโน่ซื้อให้ อ๋อ Squishmallow ใช่ไหมมามี่ถามหน่อยว่าทำไมหนูถึงชอบกอด Squishmallow คะทำไมถึงชอบตุ๊กตา Squishmallow
เพราะว่า มันนุ่มมาก
มันนุ่มแบบไหนคะ
เออเมื่อคืนนี้หนูขโมย Squishmallow มานอนกอดสบายมากเลยอะ
มันกอดสบายเหรอคะ
อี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 
ชิลลี่
มันตลกอะ
ไปฉกตุ๊กตาน้องตอนน้องหลับเนี่ยนะ
มามีมันตลก
หนูยังจะเล่าด้วยความภาคภูมิใจได้ยังไง เจ้
มามี pinch me
เออแต่มามีว่า
Hey stop stop stop
แล้วตัวไหนกอดฟินที่สุด
ตัวนี้
ตัวนี้อีกแล้วเหรอ ตัวนี้เข้ารอบหลายหลายรอบแล้วนะ ตัวนี้คือที่หนึ่งในใจนะตอนนี้เนี่ยซันตี้ก็ดีใจสิว่าซันตี้เป็นคนแบบสรรหามาให้อ่ะชิลินมีตุ๊กตาเยอะขนาดนี้เคยตั้งชื่อให้ตุ๊กตาไหมลูก
ก็มันมีชื่อว่ามอมโพรินไง
มีมีแบบตั้งชื่อพิเศษไหม
โอ๊ยเจ็บ
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่มีเหรอ ไม่มีตั้งชื่อเลย
เพราะว่า หนูมีชื่อเขาในนี้
หนูมีเก็บชื่อเขาไว้ตรงนี้ด้วยเหรอ อ๋อ มีสมุดเก็บเป็นแบบคอลเลกชันแบบนี้เลย แบบ feel นักสะสมอ๋อ
แต่หนูไม่ได้เก็บของชินามอนกับปอมปอมเพราะว่ามันน่ารักเกินไป
มันน่ารักเกินไปไม่อยากเก็บ หมายความว่าไงน่ารักเกินไป
เออชิเลนทำไมยังไม่โชว์คอลเลกชันซานริโอคัท
ไหนขอดูหน่อยซาริโอคาร์ดที่สะสม
No หนูเข้ามา
จำตัวแรกสุดที่ที่ซื้อมาได้ไหม
หนูจำได้
แรกสุดที่มีเลยอะ
หนูไม่ได้ซื้อมาแต่มามีซื้อให้
มามีซื้อให้ตัวแรกสุดคือตัวไหนจำได้ไหม
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
I wonder
ตัวนี้ใช่ไหม น้องหมีน่าจะตัวแรกตอน baby สุดเลยตอนเล็กๆใช่ไหม
I wonder
จำได้ว่ามามีซื้อตัวนี้ให้
I wonder
แล้วมันมีเพลงด้วยนะ นี่เป็นน้องหมีที่มี เพลง
I even remember my first Squishmallow.
อ่ะ which one ตัวไหนเป็น first Squishmallow
This one.
อุ้ยจำได้ด้วย
หนูซื้ออันนี้พร้อมกับอันนี้
อ่า เป็น your first Squishmallow
Oh yeah, I remember เราไปเซ็นทรัลแล้วเราเจอ
แล้ว first Care Bear ล่ะคะ
I don't know about that.
Care Bear เป็นของพี่ชิลลี่
I specifically gave them one box and they took literally one, two, three, four, five.
อ้าวเหรอ ตอนแรกจะให้ space พี่ชิลลี่
Smell my feet, smell my feet,
หนึ่งบล็อกในการเก็บ Care Bear ปรากฏ Care Bear พี่ลี่
smell my feet.
ตัวใหญ่เอาไปห้าบล็อกแล้วเหรอจ๊ะ ชิลินแล้วตัวไหนที่ชิลินรู้สึกว่าภาคภูมิใจที่สุดที่แบบ
ตัวนี้
กว่าจะเก็บตังค์ได้มากว่าจะแบบไปหามาได้แล้วมันยากมาก ก็คือเจ้าตัวนี้ ก็คือยังไงก็คือรักตัวนี้และภูมิใจกับตัวนี้
อาเจ็บ
แล้วทำไมชิลินถึงชอบตุ๊กตาขนาดเนี้ยลูกอาจจะลงแล้วลงมาก่อนค่ะ
โอเคหนูจะลงแล้วนะมิ เพราะว่ามู
ไม่ต้องหนูก็ดงตรงนู้นสิ อย่าเพิ่งตีกันมามิถามหน่อยว่าทำไมชิลินถึงชอบตุ๊กตามากขนาดเนี้ยคะทำไมถึงชอบตุ๊กตาคะ
เพราะว่าหนูสวย
เพราะว่าหนูสวย เพราะว่าหนูสวยแล้วยังไงอีกคะ
เพราะว่ามันสว
เล่นตุ๊กตามัน happy ยังไงอะ
ย เพราะมันต้องได้ก่อนแล้วก็มันก็นมแล้วก็หวานก็ดี
หนูชอบกอดเขาเป็นแบบชอบ feel แบบกอดตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วเขาก็มีหางด้วย
เออแล้วหนูก็ชอบเพราะเขาน่ารัก แล้วหนูก็ได้นอนกอดเขาทุกคืนใช่ไหมคะ เวลาถ้าหนูไม่มีตุ๊กตานอนกอดหนูจะนอนหลับได้ไหมคะ
ได้
หนูก็ไม่ได้ติดถึงขั้นว่าถ้าไม่ได้กอดตุ๊กตาจะแบบนอนไม่หลับขนาดนั้นใช่ไหม
โห That's a lie ครั้งเดียวนะเขาไม่ได้อยู่ตุ๊กตานะเขาร้องไห้แบบ
เป็นบางช่วงกับบางตัว
ไอ้ตุ๊กตาไม่ใช่ตุ๊กตานะครั้งที่แล้วเป็น sleeping mask แต่เขาทำหายนะเขาไม่ให้หนูนอนด้วย เขาจะแบบเลิกครั้งที่แล้วนะมามีไม่อยู่มาไปกรุงเทพอะเราต้องไปหา daddy เลยนะ daddy ก็แบบนอนได้ชื่อเขาเลย no
ก็ห่วงเหมือนกันแหละ
ใช่เลย ไปดิ
เหมือนเวลาชิลลี่เครื่องสำอางหายหรือว่าหนูหาของ
Little fat.
บ๊ายบายครั้งที่แล้วหนู
ไม่เจอใช่ไหม
Rare Beauty หายนะมิ You know what I did, mommy?
อือหือ
I bought another one.
ลินเวลาลินซื้อตุ๊กตา แม่ถามหน่อยว่าลินมีสติในการซื้อไหม คือพอลินเห็นตุ๊กตาแล้วอะ
ชิล โชว์โชว์มามีอันไหนที่ร้องไห้ over
เจเจหาเจอแล้วอันที่หนู item ที่ทำให้หนูร้องไห้ กับมันแบบว่าร้องไห้เยอะเลยเหรอเจ้
ใช่
ร้องหลายรอบไหมหรือร้องรอบเดียว
Where is my luggage?
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปขนค่ะ
My bag.
อาชิลินเอามาโชว์หน่อย item ที่ทำให้เราร้องไห้คือ item ไหนนะ เอาหยิบมาโชว์หน่อย
อันนี้เหรอ
ผ้าปิดตาไม่ใช่หรอ
อยู่ไหน
อยู่ที่พื้นที่เป็น cinnamon น่ะน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะลิน หยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยเร็วลูกทำไมล่ะ ขอดูหน่อยก็ไม่ได้ คือมันเป็น item ที่เป็นผ้าปิดตาที่รูป Cinnamoroll แล้วพ่อซื้อให้ แล้วตั้งแต่ได้มาก็คือใช้ปิดตานอนทุกคืน แล้วบางทีอ่ะที่แม่บ้านเอาไปซักอะไรเงี้ย หรือแบบเขามาเก็บเตียงแล้วแบบเอาไปหล่นตรงไหนไม่รู้ เพราะมันเป็นสีขาวแล้วแบบอันเล็กๆอ่ะ นอนไม่ได้ใช่ไหมเจ้
ใช่
ร้องไห้อย่างเงี้ยหรอ
เหมือนผ้าเน่าเนาะ
เป็น item ที่ทำให้ร้องไห้เลยใช่ไหม
ใช่เหมือนผ้าเน่า
เออมันเหมือนผ้าเน่าเหมือนเราเมื่อก่อน
เหมือน feel ผ้าเน่าอย่างนั้นใช่ไหมแต่คือนี่เขาห่วงหมดทุกตัวเลยนะเจ้ ตัวไหนที่ฮิวใจชิลินที่สุดวันที่ชิลินแบบเหนื่อยๆกลับมาแล้วแบบอยากได้ตุ๊กตามากอดและฮิวใจเราที่สุดตัวไหนอ่ะ
No.
มีตัวฮิวใจไหม
Mommy, nobody does that.
<laughs> มามีก็มีสิต้องต้องต้องมีตัวฮิวใจบ้างแหละ
ตุ๊กตาของมาม่าก็คืออะไรนะ ตัวผมสั้นตุ๊กตาที่เปลี่ยนสีตาได้ครั้งที่แล้วนะมันพังนะมาม่าร้องไห้
เอ้า
เออ แล้วใครทำพังก่อน
เพื่อนชิลลี่
It was okay, yeah, but it wasn't me. I'm pretty sure.
ใช่ มันเป็น moment ที่แบบ
เพื่อนชิลลี่เพราะว่าชิลลี่ให้เขาเล่น
ไม่ใช่ mommy. That wasn't even what happened. It was Cheetah's friend.
So
I'm pretty sure it was Cheetah's friend.
that's your
โอ้ย
friends.
I I love my sister.
ใช่ พอมีลูกนะเธอ ก็คือแม่มีตุ๊กตาที่รักมากใช่ไหมน้องสู้เอ๋อที่พ่อซื้อให้แล้วแบบเป็นลูกสาวของเรา เราก็เก็บสู้เอ๋อไว้อยู่ดีๆอ่ะแล้ววันดีคืนดีอ่ะลูกของเราอ่ะเอาสู้เอ๋อไปเล่นกับเพื่อนด้วยนะ แล้วนางดึงแบบคือสู้เอ๋อเขาจะดึงดึงแล้วเปลี่ยนสีตาได้ใช่ไหม
ชิลลี่ ชิลลี่
อ๋อลูกเราที่ชื่อชิน
Specifically
ระบุชื่อไปด้วยนะ เออ นั่นแหละ เราก็คือรักลูกมากกว่าตุ๊กตานะ แต่ว่าก็เสียใจไงเข้าใจไหมแล้วแบบออกมาช็อกมากเห็นแบบสู้เออทำไมแบบมันดึงไม่ได้แล้วแบบสปริงขาดไปเลยอ่ะ ฉันก็คือยืนร้องไห้อยู่แบบว่าทำไมทำแบบนี้กับสู้เอ๋อของฉัน รักก็รักสู้เอ๋อนะ แต่พอยุ่งกับภารกิจของลูกของใด ๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ซ่อมสู้เอ๋อเลยเนี่ย เนี่ยแหละค่ะ ย่าอยากเห็นสภาพสู้เอ๋อใช่ไหม ดูสู้เอ๋อของฉันสิ เป็นสปริงแบบเนี้ย ยังไม่ได้ซ่อมเลยเนี่ยแล้วเด็กดึงจนสปริงทะลุออกจากหัวสู้เอ๋อมันแล้วเนี่ย
Mommy looks.
ฉันจะไม่ร้องไห้ยังไงไหว ชิลลี่ไม่ต้องไปแอบเลย สู้เอ๋อ
Oh, you cannot say that is not. โอ้อันนี้ก็ของหนู
อุ๊ยอย่าขโมย
อันนี้ม้า Hermes ของหนู
ม้าเฮอร์เมสก็คือเฮอร์เมสที่แปลว่าเฮอร์เมซี่ ไม่ใช่สู้เอ๋อเขาขี่ม้าอยู่ สู้เอ๋อขี่ม้าเป็นของเล่นของสู้เอ๋อนี่มันของเล่นสู้เอ๋
นี่ของหนู
อ ของเล่นสู้เอ๋ออย่าไปแย่งของน้อง อันนี้ของเล่นน้อง
ทำไมน้องมีของเล่นหนูไม่มีอ่ะ อันนี้ของหนู
อันนี้เล่นสู้เอ๋อเล่นทุกวัน นางเล่นอยู่นางขี่ทุกวัน
สู้เอ๋อกับชิลลี่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะแม่
เนี่ ย สู้เอ๋อตัวเล็กกว่า
ใครเกิดก่อน ใครมาก่อน
สู้เอ๋อเป็นน้องตลอดไปตลอดกาลลินมามิอยากรู้ว่าทั้งหมดที่ลินมีอ่ะเขาเรียกว่าครบคอลเลกชันนะ หรือยังยังขาดอะไรไปอีกนะ
ไม่ ยังขาดทุกอย่าง
ขึ้นได้ไหม
ยังขาดทุกอย่างแล้วเจ๊จะปีนทุกตู้เลยเหรอลูก มันอาจจะพังลงมาก็ได้นะ หนูแม่รู้ว่าหนูอยากทดสอบความแข็งแรงกับตู้ที่เขาทำให้หนู เพราะว่าตอนนี้แม่บอกว่าลูก ถ้ามีอะไรยังไม่โอเคอ่ะ ช่างแก้ได้นะตอนเนี้ยอะไรไม่แข็งแรงอะไรไม่โอเค คือเราทดสอบความแข็งแรงแล้วแบบให้ช่างแก้ได้อยู่ ทดสอบซะแบบปีนทุกตู้เลยจ้า อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ
That is incredibly cute.
อุ้ยน่ารักจริงด้วยอันนี้เป็นแหวนไหนขอลองใส่หน่อยค่ะ
No.
อ้าว สิ่งที่เขาบอกไงว่าอะไรที่แม่ไม่กล้าทำ sister จะกล้าทำแต่จริงๆหมามีว่าการสะสมของลินอะลินไม่ได้สะสมแบบว่าจะต้องมีครบคอลเลกชันต้องมีครบทุกตัวหรืออะไรเงี้ยหนูเลือกซื้อเลือกสะสมเฉพาะตัวที่หนูชอบใช่ปะส่วนใหญ่แล้วอะมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมคือทุกตัวที่ซื้อมาคือเป็นตัวที่ชอบหมดเลย
ถ้าสมมุติว่าแบบวันหนึ่งมันเป็นไปได้ไหมที่แบบชิลินจะไม่รักสิ่งนี้แล้วอะชิลินจะเอาพวกเขาไปไว้ไหน
ใครจะไปรู้ future
I'm not a time fat traveler. I'm not a time traveler.
อ่ะโอเคไปจัดโต๊ะต่อไปจัดห้องต่อนะคะ
มามาหนูยังไม่ใกล้เสร็จเลยอ่ะ
เออชิลลี่ยังไม่ใกล้เสร็จเลยชิลลี่ชิลลี่ยังไม่ใกล้เสร็จเลยถ้าของชิลลี่เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาเปิดกรุเครื่องสำอางของชิลลี่บ้างนะจ๊ะวันนี้เราไปก่อนนะชิลลี่มา bye bye เร็วเอาน้องมาเอาน้องตุ๊กตามา
Bye bye.
bye bye อันนี้ตัวแรกของลิน bye bye.
โตมามันอาจจะมีมูลค่าแล้วก็ขายต่อได้ด้วยนะ
ไม่ ถ้าเกิดหนูขายหนึ่งอันต้องเป็นหนึ่งแสน
หนึ่งอันต้องขายหนึ่งแสนเลยนะ
เพราะว่ามัน เพราะว่าบางอันมาจากต่างประเทศ
แล้วมันก็ผ่านการกอดจากหนูแล้วด้วย
ใช่
ราคามันจะขึ้นใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าชิลินเคยกอด
สกูบี้ดูบี้ดูบี้ดูดูดู
อารมณ์คนได้อยู่กับของรักของหวง